ชื่อเรื่องเมื่อเจ้าแบกไม่ไหว จงวางมันลง ตัวละคร น้องหมีภูหมีน้อยน่ารักที่กำลังเผชิญกับปัญหามากมาย พี่กระต่ายจอมป่วน กระต่ายจอมป่วนที่มักจะสร้างเรื่องวุ่นวาย คุณนกฮูกผู้รอบรู้ นกฮูกผู้รอบรู้ที่คอยให้คำแนะนำ เริ่มเรื่อง น้องหมีภูรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่หนักอึ้งเหลือเกิน เขาต้องแบกรับภาระมากมาย ทั้งเรื่องงาน เรื่องเพื่อน และเรื่องอื่นๆ อีกสารพัด ในขณะที่น้องหมีภูกำลังเหนื่อยล้า พี่กระต่ายจอมป่วนกลับดูมีความสุขกับการเล่นสนุก โดยไม่สนใจความทุกข์ของเพื่อนเลย น้องหมีภูรู้สึกท้อแท้และหมดหวัง เขาไม่รู้ว่าจะแบกรับภาระเหล่านี้ต่อไปได้อย่างไร ในขณะนั้นเอง คุณนกฮูกผู้รอบรู้ก็บินลงมาเกาะบนกิ่งไม้ใกล้ๆ เขาเห็นน้องหมีภูกำลังทุกข์ใจ จึงเอ่ยถามด้วยความห่วงใย คุณนกฮูกบอกน้องหมีภูว่า เมื่อเจ้าแบกไม่ไหว จงวางมันลง อย่าพยายามแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างไว้คนเดียว จงแบ่งปันความทุกข์ให้ผู้อื่นได้รับรู้ และขอความช่วยเหลือเมื่อต้องการ น้องหมีภูทำตามคำแนะนำของนกฮูก เขาค่อยๆ วางตะกร้าลงจากบ่า และรู้สึกว่าภาระที่แบกอยู่เบาลง น้องหมีภูรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขมากขึ้น เขารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียว และมีคนที่พร้อมจะช่วยเหลือเขาเสมอ หลังจากนั้นน้องหมีภูก็เรียนรู้ที่จะแบ่งปันความทุกข์กับเพื่อนๆ และขอความช่วยเหลือเมื่อต้องการ เขามีความสุขกับการมีเพื่อนที่คอยอยู่เคียงข้าง และไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป ข้อคิดที่ได้จากชาร์จพลังใจ หนึ่ง เมื่อเรารู้สึกว่าภาระหนักอึ้งเกินไป จงอย่าลังเลที่จะวางมันลง สอง การแบ่งปันความทุกข์กับผู้อื่นและการขอความช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องน่าอาย สาม การมีเพื่อนและคนที่คอยสนับสนุนเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิต หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามรับชมนะครับ